สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่เข้ามาชมนะคะ บ่บอกไลน์เดี๋ยวเปลืองเน็ตนะคะ เล่นเลยดีกว่า อายเคยเป็นตัวจริงในใจ ของ น้อง เขาแค่ตัวสำรองอยู่นอกสายตา เกิดอิหยังขึ้นน้อ เจ้าจังลดราคา ตัวจริงที่เคยมีค่า คือจังอาย เสียงนกหวีดกรีดดังพังใจอ้ายอับ บอกให้อ้ายนั้นกลับออกนอกสนามใจ เป็นผู้ใดน้อสิบ่งึดว่าเจ้าคิดได้จั่งใด เปลี่ยนเอาอ้ายออกไป เอาเขาคนใหม่เข้ามาแทน คงสิเป็นแผนที่เจ้า วางไว้ก่อนเกม ตัวให้อ้ายจัดเต็ม สุดท้ายเฮ็ดประตูบ่ได้ ทดได้บ่ ทดเวลาอีกแน่ได้บ่ ถือว่าอ้ายขอเสี้ยววินาทีสุดท้าย ทดเวลาบาดเจ็บ ให้อ้ายยืนในสนามใจ อย่าเฝ้าจบเกมไว้หลาย หรืออยากเห็น อ้ายตายแม่นบ่ สิให้อ้ายไปแข่งเขา มันคง บ่ได้ ของเก่าๆคงสู้ของใหม่บ่ได้ดอกน้อ อ้ายจำต้องทำใจ ย้อนอ้ายดีบ่พอ อย่าฟ้าวทิ่มอ้ายได้บ่ ฟังคำขออ้ายก่อน คงสิเป็นแผนที่เจ้า วางไว้ก่อนเกม ตัวให้อ้ายจัดเต็ม สุดท้ายเฮ็ดประตูบ่ได้ ทดได้บ่ ทดเวลา อีกแน่ได้บ่ ถือว่าอ้ายขอเสี้ยววินาทีสุดท้าย ทดเวลาบาดเจ็บ ให้อ้ายยืนในสนามใจ อย่าเฝ้าจบเกมไว้หลาย หรืออยากเห็น อ้ายตายแม่นบ่ หรืออยากเห็น อ้ายตายแม่นบ่ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณที่ฟังกันจบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ ได้เลยนะคะ